ไลฟ์ยังคะ ไลฟ์แล้วนะคะ ขออนุญาตกดแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวนะคะ เสียงโอเคไหมคะ สี่สิบเก้าท่านแล้วนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คเสียงและภาพนะคะว่าชัดเจนหรือเปล่านะคะ ภาพชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ มีปัญหาทางเทคนิคสักนิดนึงค่ะ
ร้อยสิบ
โอเคครับ สองร้อยหนึ่งท่านนะคะ
ไม่เป็นเวฟร้อยมีบล็อก
คุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะเช็คเสียงและภาพสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจัดการเรื่องภาพอยู่นะคะลูกค้ารอแก้ไขสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุรศักดิ์ ขอดู พี ซี เอ็กซ์ หน่อยครับมีค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเดียนะคะพาชมรถที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะวันอังคารที่ยี่สิบเก้านะคะกันยายนที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนะคะคุณลูกค้าวันนี้นะคะมีประมูล รถจักรยานยนต์และรถยนต์มากกว่าห้าร้อยคันค่ะ รถยนต์เนี่ยประมาณสามร้อยคันจักรยานยนต์มีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคันนะคะ ขออภัยค่ะรถยนต์มีประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคันจักรยานยนต์ประมาณหนึ่งร้อยสิบคันแล้วก็ที่ชลบุรีเนี่ยมีประมูลผ่านระบบออนไลน์ประมาณสี่สิบคันค่ะแล้วก็ที่สาขารังสิตเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคันนะคะมีหลากหลายยี่ห้อเลย บี เอ็ม ดับเบิลยู Ford Chevrolet ประมาณสิบห้าคัน Honda มากกว่าสิบคันค่ะ Isuzu ประมาณยี่สิบคัน Mazda Mitsubishi เนี่ยประมาณห้าคันมี Nissan ประมาณสิบคัน Toyota หนึ่งร้อยสิบคันแล้วก็อื่นๆหลากหลายยี่ห้อนะคะอีกมากมายเลยคุณลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับโอเคค่ะชัดเจนค่ะชัดเจนค่ะเดี๋ยวพาไปชมนะคะขอดู พี ซี เอ็กซ์ หน่อยครับได้เลยค่ะ พี ซี เอ็กซ์ น่าจะอยู่ด้านหลังนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องเดินไปเลยมี X-Max ไหมครับ X-Max ไม่มีนะคะต้องรอเป็นรอบ Big Bike นะคะคุณลูกค้า บิ๊กไบค์เนี่ยจะมีเป็นวันวันอังคารที่ สอง แล้วก็วันเสาร์สุดท้ายของเดือน ซึ่งวันเสาร์สุดท้ายเนี่ยเราประมูลผ่านมาแล้ว มาเริ่มที่คันนี้เลยค่ะกับ พี ซี เอ็กซ์ นะคะ เป็นรถปี สิบห้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้หมายเหตุไม่มีแวตไม่รับผิดชอบ เรื่องเอกสารประกอบการโอนทุกกรณีนะคะ กรณีบัตรประชาชนผู้โอนไม่ชัดเจนหมดอายุนะคะ คุณลูกค้าต้องมาทำการตรวจสอบสภาพรถเองนะคะ คันนี้เลขไมล์ไม่สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็ สตาร์ทไม่ติดนะคะ เสียงสุดครับ เสียงชัดเจนดีนะคะ คุณลูกค้า โอเคครับ อ่า มาต่อกันที่คันข้างหลังมั่งเลยนะคะ กับรถราคาไม่ถึง หมื่น นะคะ Yamaha Mio ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบสอง ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับผมคันนี้ สตาร์ทไม่ติดนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หมื่นหกพัน กว่าโลนะ สภาพโดยรวมภายนอกนะเบาะก็จะมีรอยขีดข่วนนะคะ ตามการใช้งานน่าจะโดนแมวฝนเล็บมานะคุณลูกค้า แล้วก็ชุดสีก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กระจกข้างนะคะ ยังอยู่ครบค่ะ ประมูลออนไลน์ได้ไหมได้เราประมูลได้ สอง ช่องทางเลย ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกมาประมูลหน้าร้านนะ ก็ประมูลออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ อ่าวางเงินออนวางเงินมัดจำ ห้าพัน บาทสำหรับจักรยานยนต์รถยนต์ สองหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สะดวกมาประมูลหน้าร้านนะคะ ก็มาประมูลได้เลยนะ ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนะ ใช้บัตรประชาชนแล้วก็เงินวางมัดจำ ห้าพัน บาทนะคะสำหรับรถยนต์ สองหมื่น บาทค่ะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ สตาร์ทมือมีไหมครับ มียังไงก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปชมแป๊บหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ จะอยู่ทางด้านหน้าเอามาที่คันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะ เป็นรถปี สิบสอง นะคะ ปีลึกนิดนึง ราคาเปิดอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ เท่านั้นเป็นรถสตาร์ทมือลอซี่นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ หกพัน กว่าโลนะ แต่ว่าสตาร์ทไม่ติดนะคะ คุณลูกค้านะ สภาพโดยรวมตามที่ลูกค้าเห็นเลยตามการใช้งานนะ เพราะว่า ราคาเปิดนะ เบาๆเอง อยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้านะที่เก่งเรื่องซ่อมรถนะ เอามาใช้งานเอาไปซ่อมได้เลย เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มีไหม เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ คุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวพาไปชมรถยี่ห้ออื่นอ้าวรอบนี้จะเป็นรถที่แบบราคาไม่ถึงหมื่นเยอะมากเลยคุณลูกค้ามาต่อกันที่ Honda Click นะคะ คันนี้นะ เป็นรถอ่าไม่อ่า ไม่ได้บอกปีนะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ หมายเหตุไม่มีแวตไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสารประกอบการโอนทุกกรณีนะ กรณีบัตรประชาชนผู้โอนไม่ชัดเจน หมดอายุ ไม่มีสำเนาทะเบียนนะ คุณลูกค้านะ คันนี้นะคะ สภาพโดยรวมภายนอกก็ตามการใช้งานเลยคุณลูกค้าบอกนะคะ ขาดค่ะ สตาร์ทไม่ติดนะคะ เลขไมล์นะ ไม่สามารถตรวจสอบได้นะคะ คุณลูกค้าแนะนำให้มาตรวจสอบสภาพรถก่อนได้เลยนะคะ เราจะเริ่มประมูล สิบเอ็ดโมง สามารถมาชมรถนะ และตรวจสอบสภาพรถได้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายได้เลยค่ะ มาต่อกันที่คันนี้เลยค่ะ สีเหลืองสดใสนะคะกับ Honda Dream นะ เป็นรถปี สิบห้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่ มื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้นะคะ มีหมายเหตุเช่นเดิมนะ ไม่มีแวตนะ ไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสารประกอบการโอนทุกกรณีนะคะ กระจกข้างนะยังอยู่ครบ เลขไมล์วิ่งที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะ คันนี้สตาร์ทติดนะจ๊ะ อ่า ยังโอเคอยู่นะ คันนี้สตาร์ทติดนะ สภาพโดยรวมภายนอกไม่มีริ้วรอยที่ชนมานะ จะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะคะ คุณลูกค้า มี เค เอส อาร์ ไหม เค เอส อาร์ ไม่มีค่ะลูกค้า Suzuki Smash มีไหมครับ Smash เดี๋ยวดูให้นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเนี่ยสามารถชมรายการรถได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลย หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ มาดูกันต่อที่คันนี้เลยกับ Yamaha Fino นะคะ Fino รอบนี้เยอะนะ คุณลูกค้านะ เป็นรถปี สิบสอง ค่ะ ส่วนมากเนี่ย รถรอบนี้นะจะเป็นปีลึกๆนิดนึงนะ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้นะบอกค่ะนะคะ คุณลูกค้านะ สภาพโดยรวมก็นะ พอสมควรเลยค่ะ แต่ว่าสตาร์ทติดเด้ออ่ะสตาร์ทติดไหม สตาร์ทติดนะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าโลนะ สภาพตามการใช้งานนะคะ คุณลูกค้านะ เอาไปขับซื้อแกงก็ได้ครับ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เดียด้วย มาต่อกันที่คันนี้ค่ะกับรถใช้งานนะคะ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ อีกหนึ่งคัน คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ หมายเหตุไม่มีแวตนะคะ ค่ากุญแจ สี่ร้อยยี่สิบแปด บาท ไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสารประกอบการโอนทุกกรณีค่ะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ สองหมื่นห้าพัน กว่าโลนะคะ คุณลูกค้านะ สตาร์ทไม่ติดนะ สตาร์ทเท้าล้อซี่นะคะคำนี้สภาพโดยรวมภายนอกนะ ก็ยังโอเคอยู่ชุดสีนะคะ ยังยังโอเคอยู่กระจกข้างยังอยู่ครบ มีตะกร้าหน้า X-Max สามร้อย ซีซี มีไหมสำหรับรถ สามร้อย ซีซี ขึ้นนะคะ รอบเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ คุณลูกค้า รถออโต้ราคาตกมากเลยนะน้องเดียใช่น้องก็ตามเศรษฐกิจนะคะ ลูกค้าเนาะ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีไหมมีเมื่อสักครู่นี้เปิดอยู่ที่ สองหมื่น เปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถปี สิบห้า นะคะนูนะ สีเทานะคะคันรอบนี้จะเห็น พี ซี เอ็กซ์ อยู่มีอยู่คันเดียวเนาะรอบนี้มี พี ซี เอ็กซ์ อยู่แค่คันเดียวค่ะ คุณลูกค้า Big Bike ประมูลเป็นวันไหน Big Bike นะคะ ประมูลเป็น รอบอ่าเดี๋ยวขอดูปฏิทินนะคะ เป็นวันอังคารหน้านะคะ คุณลูกค้าวันอังคารที่ หก ตุลานะคะ แล้วก็เป็นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ คุณลูกค้านะ ยังไงก็รออัปเดตปฏิทินประมูลได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวพามาชมรถรุ่นต่อไป Honda Wave อะรอบนี้เยอะนะคะ คุณลูกค้า คันนี้อีกหนึ่งคันนะ ส่วนมากรอบนี้จะมีหมายเหตุก็คือไม่มีแวตไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสารนะคะ ประกอบการโอนทุกกรณีนะ คันนี้นะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นสตาร์ทเท้าล้อซี่นะคะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปที่ สองหมื่นหกพัน กว่าโล สภาพโดยรวมภายนอกนะ ก็ยังโอเคอยู่มีขูดๆนะคะ ด้านด้านซ้ายมาตามชุดสีนะ ตามการใช้งานกระจกข้างนะคะ ก็ยังอยู่แต่ว่าสภาพก็คุณลูกค้านะคะ ตามสภาพเลย มาชมรถกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันต่อไป อันนี้ก็เวฟอีกแล้วนะคะ รอบนี้เวฟเยอะมากเลย Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ รถปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานนะคะ รอบนี้ราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยเยอะมากเลย เยอะมากนะคะ เอาไปขับใช้งานกันต่อได้นะ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปนะ พอสมควรอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลนะ คันนี้เป็นสตาร์เท้า สตาร์เท้าลอซี่นะคะ คุณลูกค้าสภาพโดยรวมเนาะเบาะนะคะ ก็ขาดมาไปเปลี่ยนเบาะได้นะคะ คุณลูกค้า ขอดู พี ซี เอ็กซ์ หน่อย พี ซี เอ็กซ์ นะคะ ได้มีอยู่คันเดียวนะคะ รอบนี้นะ ก็จะมีเป็นสีเทา เดี๋ยวพาไปดูนู่นดีกว่ากับ ซี บี อาร์ เนาะ ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบเอ็ด ค่ะ อุ้ยตา ซี บี อาร์ เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ ไม่สามารถตรวจสอบเลขไมล์ได้นะคะ คุณลูกค้านะต้องมาตรวจสอบสภาพรถมาตรวจสอบสภาพรถเองนะ สภาพโดยรวมภายนอกนะ ก็โอเคกับราคาเปิดอยู่แค่ หมื่นสี่พัน เองคุณลูกค้า ดอกยงดอกยางนะคะ ก็ยังโอเคนะ มีปี๊บด้วยใช่ไหม มีปี๊บด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ เอาไปเอาไป ใช้งานเดินทางกันได้สายทัวริงเบาๆ น้องเดียรถไม่มีอะไรเลยเราต้องทำไงครับ ขอความรู้หน่อยจ้า สำหรับรถที่ไม่มีอะไรเลยคุณลูกค้านะคะ เช่นคำนี้ไม่รับผิดชอบเรื่องเอกสารการโอนทุกกรณีนะคะ คุณลูกค้านะต้องทำการตรวจสอบสภาพรถเองค่ะ แล้วก็ไปทำเรื่องที่ขนส่งนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็น ต้องใช้ดุลพินิจนิดนึงนะคะ คุณลูกค้า แนะนำให้มาตรวจสอบสภาพรถเองนะคะ จะชัวร์ที่สุดค่ะ แกรนฟีลาโน่ แกรนฟีลาโน่รอบนี้นะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรุ่นอื่นๆดีกว่านะ เนี่ยมี พี ซี เอ็กซ์ อยู่คันนึง เมื่อกี้ก็พามาชมแล้วนะ เป็นรถปี สิบห้า ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รอบนี้ไม่มีแกรนฟีลาโน่นะคะ คุณลูกค้า อยากไปชมรถยนต์ไหมนะคะ เพราะว่าจักรยานยนต์รอบนี้นะคะ ก็จะเป็นรถใช้งานนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเวฟ แล้วก็เป็นรถปีลึกๆฟีโน่นะ คุณลูกค้ามาที่คันนี้นะคะ กับ Yamaha Nouvo นะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะผม คันนี้นะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะคะ สตาร์ทไม่ติดนะคะ คุณลูกค้านะ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ รอบนี้นะคะ ไม่เห็นเลยไม่มีนะคะ คุณลูกค้า ขอโทษนะคะ คันนี้นะคะ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ อันนี้มีคลิกแล้ว เป็นรถปี สิบหก ค่ะ กับราคาเปิดที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม สีน้ำเงินนะ สภาพโดยรวมภายนอกนะ ก็มีขีดข่วนนะ ขูดๆมานะ ตามการใช้งานเลยค่ะ คุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์วิ่งที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโล อ่า คันนี้สตาร์ทติดนะจ๊ะ คันนี้สตาร์ทเต้นะ คุณลูกค้า ราคาเปิดก็นะหมื่นห้านะ เบาๆ คุณลูกค้า เลขไมล์วิ่งไปที่หนึ่งหมื่นหกพันกว่าโลครับผม มาต่อกันที่ อ่าคันนี้นะคะ Yamaha Nouvo เอ็ม เอ็กซ์ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่พัน บาท สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ราคาถูกกว่าค่าโบท็อกของเดียอีกนะคะ คันนี้นะคะกระจกข้างนะคะ ยังอยู่ครบนะ เลขไมล์วิ่งไปที่ หกหมื่นสามพัน กว่าโลนะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะว่าติดไหม อ่ายังได้อยู่นะ เปิด สี่พัน เปิด สี่พัน นะคะ เอาไปขับซื้อแกงหน้าปากซอยก็ได้นะ คุ้มๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรกันมากเลย พี ซี เอ็กซ์ มีไหม พี ซี เอ็กซ์ มีอยู่แค่คันเดียวค่ะรอบนี้นะคุณลูกค้านะ ถ้าคุณลูกค้าพลาดรอบนี้เนี่ยที่สำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนี่มีประมูลทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงเลยนะ มีทุกอาทิตย์เลยนะ คุณลูกค้านะ ไม่ต้องเสียใจไป โอเคคะมาต่อกันที่คันต่อไปได้เลย รอบนี้นะ ก็เวฟเยอะจริงๆอ่ะอ่ะมาต่อกันที่อีกคันหนึ่ง Honda Click i เป็นรถปี สิบเอ็ด ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะ คุณลูกค้ามีหมายเหตุนะ คุณลูกค้าดูให้ดีๆนะ ไม่มีแวดระงับใช้รถภาษีขาดเกิน สาม ปี ภาษีขาดเกิน สาม ปีเนี่ย คุณลูกค้านะไปทำเรื่องต่อที่ขนส่งได้เลยนะคะ คันนี้นะสภาพโดยรวมภายนอกนะคะ ก็ตามสภาพเลยไม่ได้ไม่ได้ไมล์นะ เป็นรถปีเก่า แล้วก็เลขไมล์วิ่งไปที่ สองพันห้าร้อยกว่าโล แต่ว่าคุณลูกค้าต้องมาตรวจสอบสภาพรถด้วยตัวเองนะ สตาร์ทติดนะคะคันนี้นะ เปิดอยู่ที่ เจ็ดพัน เท่านั้น รถราคาราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยเยอะมากเลยรอบนี้นะสำหรับรถใช้งานสำหรับคุณลูกค้านะที่หารถไปใช้งานนะ ขับใช้งานขับกรงขับแกร็บขับไปหน้าปากซอย ขับไปซื้อแกงนะคะ รอบนี้นะคะ เหมาะนูโวราคาเท่าไหร่ครับ นูโวเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม สี่พัน บาทเท่านั้นคุณลูกค้านะ ถูกถูกมากถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ มีไหมครับ ไม่มีค่ะรอบสามสำหรับ สามร้อยซีซีขึ้นไปเนี่ยต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ โอเค พี ซี เอ็กซ์ ราคาเท่าไหร่ พี ซี เอ็กซ์ เมื่อกี้เป็นรถปี สิบห้าราคาเปิด สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมที่รถยนต์แล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ รถจักรยานยนต์ก็นะ พาชมเกือบครบแล้วแหละ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นรุ่นใช้งานนะ เวฟร้อยสิบไอฟีโน่นะคะนูโวมีโอนะราสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานเองนะคะ ราคาหรือว่าเอาเป็นพวกช่างก็ได้ไปถอดอารมณ์อะไรนะ คุณลูกค้านะ รอบนี้เหมาะนะ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่เกินหมื่นเยอะมาก สองหมื่นเนี่ยน้อยมากเลย มาดิมาดูกันที่รถยนต์กันดีกว่าคุณลูกค้านะคะ อยากชมรถยนต์รุ่นอะไรนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ Enduro มีไหม Enduro เนี่ยต้องรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะ พวกสายวิบากใช่ไหมรอเป็นรอบบิ๊กไบค์นะคะ คุณลูกค้า N-Max N-Max ยังไม่มีนะคะ รอบนี้นะ คุณลูกค้านะ รออัปเดตเป็นรอบต่อไปนะ รอดูเป็นวันรอบวันพฤหัสหรือไม่ก็วันเสาร์ค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวพาชมนะคะ คุณลูกค้าเมื่อคืนฝนตกกันไหมนะคะ ที่นี่นะคะ ตกหนักมากค่ะ แล้วก็ น้ำท่วมนะคะ สหการประมูลของเรานะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้ำยุบได้น้ำยุบแล้วคุณลูกค้านะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้เลย เมื่อวานนะซอยแปดสิบ ท่วม เรียกกันได้ว่าชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว มา อันนี้น่าจะเป็นรถฝั่งนู้นค่ะ รถที่เข้าร่วมประมูลในวันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะมีเป็นลานที่สามนะคะ มาดูอันนี้เข้าไหมเอ่ย Fortuner Fortuner ค่ะอุ้ยสวยงามนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ เลขไมล์วิ่งไปที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าโลนะ คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้านะ สวยงามตามท้องเรื่องนะ Fortuner นะ เปิดอยู่แสนสองแสนหกไม่ต้องคิดมากแต่ว่าไม่สามารถเปิดรถได้นะคะ เขาล็อกกุญแจนะ อันนี้นะคะเป็นเกียร์ ออโต้ คุณลูกค้านะ เกียร์ออโต้นะคันนี้นะ สวยงามสภาพจากที่เดียแอบส่องนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะ เปิด สองแสนหก นะคะ ไม่ต้องกลัวนะรถน้ำท่วมไม่กล้าประมูลครับ ไม่ใช่รถน้ำท่วมค่ะ หมายถึงว่าสหการประมูลนะคะ ด้านนอกค่ะ ในซอย แปดสิบ นะหากคุณลูกค้าเคยมานะ จะรู้ว่าซอยนี้นะคะ รถติดนะคะ แล้วฝนตกมาทีก็จะน้ำท่วมมาต่อกันที่คันนี้ค่ะ Toyota Vigo Smart Cab นะคะ เป็นรถปี สิบสี่ ค่ะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เอ้ย สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้าขออภัยเลขไมล์วิ่งไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลนะ ไปขับใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะคะ คุณลูกค้า เปิดได้ไหมเอ่ย ไม่สามารถเปิดได้นะคะ มาต่อกันที่สายซิ่งอีกหนึ่งคันนะคะ กับ Honda Jazz สีแดงนะคะ คนขับแจ๊สเนี่ยก็จะสวยเป็นพิเศษอ่ะตากล้องเปิดเลยนะคะ คันนี้นะคะ Honda Jazz นะคะราคาเปิดอยู่ที่ สองแสน บาทเป็นรถปี สิบ นะคะ สองพันสิบ นะ สีแดงสวยงาม เลขไมล์วิ่งไปที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และตรงนี้นะคะที่เดียแอบเซิร์ฟเซิร์ฟให้อยู่ตรงนี้ก็คือ รถนางฟ้าของเรานั่นเองนะ ที่จะเข้าร่วมประมูลในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมนี้นะ คุณลูกค้าก็จะเป็นรถคัดเกรดนะ สภาพนางฟ้าเลยสวยงามนะคะ แต่ว่ารถยังจอดไม่หมด คุณลูกค้าสามารถดูรายการอัปเดต และก็งานประมูลต่างๆ ได้ที่หน้าแฟนเพจ แล้วก็ ไลน์ แอดของเราเลย S I A U C T นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ไททันเท่าไหร่ ไททันอ่าราคาเปิดเนี่ย ขึ้นอยู่กับสภาพรถเลขไมล์แล้วก็ปีนะ คุณลูกค้าสามารถดูรายการอัปเดตได้ที่เว็บไซต์ของสหการประมูลได้เลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท co dot th ค่ะ โตโยต้าสี่ประตูมีไหมมี คุณลูกค้าก็สามารถดูรายการได้ที่เว็บไซต์ได้เลย หรือหน้าแฟนเพจได้เลยนะ วันนี้รถรถอ่ารถยนต์ก็เยอะอยู่มีประมาณ สามร้อย คันได้นะคะ คุณลูกค้า สามร้อย กว่าคันนะ คุณลูกค้าอยากชมรถรุ่นอะไรอีกไหมนะคะ ฝากงานประมูลไว้ด้วย แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ประมูลกับสหการประมูลเนี่ยไม่ว่าจะลงทะเบียนอ่าลงทะเบียนประมูลออนไลน์ หรือว่าประมูลรถยนต์ได้รถจักรกลการเกษตรได้ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับรถมิซูกะฮิมิโกะนะ มูลค่ากว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ หมดเขตร่วมสนุกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคุณลูกค้า เงื่อนไขก็คือแค่คุณลูกค้าเนี่ยลงทะเบียนประมูลออนไลน์เนี่ยได้รับ หนึ่ง คะแนนนะคะ คุณลูกค้าโอนเงินมัดจำประมูลออนไลน์ได้อีก สอง คะแนน ประมูลรถจักรยานยนต์ได้ได้ สาม คะแนน ประมูลรถยนต์รถจักรกลการเกษตรได้นะคะ ได้อีก สิบ คะแนนค่ะ คุณลูกค้าแล้วก็ สามารถอ่าร่วมสนุกได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็จับฉลากผู้ได้รับรางวัลในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคุณลูกค้า เคยเห็นใช่ไหมรถสีเขียวนะคะ คุณลูกค้า รถมิซุกะนะคะฮิมิโกะนะกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยนะคุณลูกค้านะ ที่ไหนใจไม่ป้ำนะคะ ที่สหการประมูลนะ ใจป้ำคุณลูกค้านะ ยิ่งประมูลมาก ยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ คุณลูกค้าปาเจโร่สปอร์ตมีไหมปาเจโร่สปอร์ตคุณลูกค้าไม่แน่ใจแต่ว่าปาเจโร่สปอร์ต มีตัวไฮไลท์ของรถนางฟ้านะคะ เข้าในวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมนี้แน่นอน ส่วนมากก็ รอดูเป็นรอบนะ วันพฤหัสก็ได้คุณลูกค้าสามารถดูรายการได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ยู ซี ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็ขอฝากงานประมูลไว้ด้วย มีที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายนะ ก็จะมีประมูลทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ค่ะลูกค้า แล้วก็ที่สาขาชลบุรีเนี่ยจะเป็นประมูลรถยนต์ผ่านระบบออนไลน์นะคะ แล้วก็ที่สาขารังสิตคลองแปดเนี่ยนะคะ ก็จะมีเป็นประมูล มีประมูลด้วยคุณลูกค้านะ สามารถชมและอัปเดตได้ที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะ หรือว่าดูไลฟ์ผ่านระผ่านระบบออนไลน์ หรือว่าหน้าแฟนเพจเราเนี่ยก็มีไลฟ์ให้ชมทุกลานประมูลเลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะรถคันใดหรือคอมเมนต์ไหนนะคะ ที่เดียพลาดไปไม่ได้พาไปชมนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เดียก็ต้องขอฝากการประมูลไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ